มาดูวิธีถอดนะครับมีแค่ประแจสองอัน แจเบอร์แปด นี่หกเหลี่ยมเบอร์แปดกับหกเหลี่ยมเบอร์สิบนะครับ
มาสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเอ็ก
วันนี้อยู่กับ X Racing Boy วันนี้เราจะมา
ซิ่งบอยนะครับเราจะมาถอด ขา BB30 นะครับ วันนี้เราจะมาล้าง
วันนี้เราจะมาทำความสะอาด
มาดูกันเลยนะครับ
ทำไมถึงต้องล้างครับ
เพราะว่ามันมีเสียง
มันขาจานมันลั่นเสียงมันลั่นครับ
ขาจานมันลั่น
อืม เอ่อเบื้องต้นก็ถอดอะไรก่อนดีใช้เบอร์แปดครับ เบอร์แปดหมดเลย อันนี้มันไม่ค่อยแน่นเพราะผม ขันรอไปแล้วครับถ้ามานั่งขันจะแน่นเอียดเลย หมุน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 อันนี้หมุนปกติเกียร์ปกตินะครับ ทวนเข็มนาฬิกาก็ หลุดเลยแต่หัวมันอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวจะเห็นข้างใน มันเป็นแกนนี่ นะครับ ข้างในมันจะมีซ้อนอีกตัวหนึ่งนะครับข้างนอกเป็นฝาปิดข้างในเป็นแกนเกลียวตัวนี้ที่ไปยึดกับแกนตัวข้างในตัวนี้ อ่าเดี๋ยวถอดฝามาดูกันฝาก็ ถ้าปกติเวลาถ้าเป็นเกลียวธรรมดาเวลาถอดเราจะวนอย่างนี้ใช่ป่ะแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับฝามันจะเป็นเกลียวขวา ก็หมายถึงว่าเวลาถอดเนี่ยหมุนทางเงี้ยหมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วมันจะหลุด หลุดแมปนี่ฝามันเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนแกน แกนก็เป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้ใช้เบอร์แปดขัน โอเค เนี่ยเวลาล้างผมก็ใช้น้ำมันเบนซินล้างนะครับ ล้าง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  ก็ถอดออกมาเป็นชุดแล้วก็ล้างเป็นชิ้นๆนะครับอันนี้ ทำให้ดูเฉยๆล้างเสร็จแล้ว ล้างแล้วแล้วก็ทาน้ำมันด้วยหล่อลื่นนะครับแหวนทุกตัวพวกนี้นะครับแหวนสปริงแหวนรอง แหวนปิดลูกปืนอะไรนี่เราเช็ดให้หมดนะครับทำความเอ่อ ถอดออกมาล้างให้หมดนะครับ ไม่ให้มีขี้ฝุ่นสักเม็ดเลยลื่นปลื้ด แล้วก็เสร็จแล้วก็หยอดน้ำมันด้วย ทาน้ำมันด้วยนะครับ ก็น้ำมันหล่อลื่นจักรยานทั่วไป ก็แล้วแต่สูตรนะบางคนเขามีน้ำมันพิเศษแปลกๆนะ เนี่ยก็จะมีตัวแรกก็จะมีแหวนสปริงตัวนี้ก่อนแหวน แหวนรอง แล้วก็ดันขาจานออกได้แล้วอ่าปึ๊บ ตัวนี้ก็จะเป็นแหวน ปิด ปิดลูกปืนนะมันจะเป็นแปลกนิดนึงคือด้านหนึ่งมันจะเรียบ ด้านหนึ่งก็จะเป็น step step แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ถอดได้ปุ๊บชุบชุบ อ่า อ่าได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ใช้น้ำมันเบนซินนะครับแล้วก็แหวนที่ถอดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับแหวนพวกนี้ ก็ล้างเข้าไปในขวดเนี่ยน้ำมันออกมาก็สีอย่างนี้เลยดู สีดำปี๊สกปรกมากขี้ฝุ่น โอเค <laughs> พอถอดทุกอันหมดแล้วก็ใส่เอามาล้างเสร็จก็ใส่กลับเข้าไปแล้วก็ทาน้ำมันด้วยนะครับ ที่ขาจานที่ถอดมาเมื่อกี้มันก็จะมีแหวนสองตัวเหมือนกันนะครับตัวแรกก็เป็นแหวนกดลูกปืนนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็เป็นแหวนเรียบเรียบ นะครับมันจะมีแหวนอยู่สองตัวนะครับ แหวนอันข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นแหวน แหวนตรงธรรมดานะครับไม่มี step อะไรแต่อันที่มี step step ไว้กดบ่าลูกปืนเพราะงั้นก็ต้องหงายขึ้นแบบนี้ ก็ค่อยใส่เข้าไปนี่เดี๋ยวถอดไปล้างก่อน ชึบ อันนี้เรียบร้อยแล้วล้างเสร็จแล้วนะครับอุ้ย ก็จะได้แหวนสะอาดสะอาดน็อตสะอาดหมดแล้วทุกตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวก็เอาไปใส่กลับได้พวกขาจานอย่างนี้เราก็ล้างเหมือนกัน เนี่ยนะครับล้างให้สะอาดให้เลี่ยมเลยแล้วก็ทาน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับเกลียวข้างในก็ล้างด้วยนะครับ ขาจานฝั่งนี้ด้วยนะครับอันนี้มันจะสกปรกที่สุดฝั่งนี้นะครับเพราะว่า ขี้ฝุ่นมันก็จะสะสมติดอยู่ในนี้เยอะเราต้องล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็ทาน้ำมันหล่อลื่นด้วยนะครับ นี้มาดูวิธีประกอบกันนะครับพอถอดออกมาล้าง ทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว นะครับทั้งขาจาน ข้างซ้ายขาจานข้างขวา แล้วก็มีแหวนครับเบื้องต้นก็เอาแหวนใส่ก่อนนะครับแหวน แหวนตัวแรกก็เป็นแหวน แหวนตรงๆเรียบๆตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปก่อนที่ จานข้างนอก แล้วก็แหวนอีกตัวหนึ่งจะเป็นแหวนที่เอาไว้กดบ่าลูกปืนนะครับเพราะฉะนั้นด้านที่เป็น หยักๆเนี่ยจะต้องหงายขึ้นแบบนี้นะครับด้านเรียบๆก็วางไปข้างล่าง ใส่เลย อันนี้คือเราถอดล้างลูกปืนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเอารูปมาแทรกไว้ให้ดูตอนที่ถอดแล้วจะเห็นหน้าตาข้างในมัน จะมีแหวนล็อกอยู่ข้างในอันนึงแล้วก็มีลูกปืนลูกปืนนี้ก็จะถูกดันอยู่กับแหวนล็อกนะครับสองฝั่ง เหมือนกัน ถอดล้างเรียบร้อยใส่เข้าไปแล้ว ตอนใส่ก็หล่อหล่อลื่นถอดน้ำมันให้ดีนะครับทีนี้ก็ปึ๊บนี่ลื่นปื๊ดละ โอ้ ก็ดันให้สนิทนะครับ ทีนี้ก็แหวนอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะมีแหวนสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งก็เป็นที่มันเป็นบ่าๆเป็น step ตรงนี้ นะครับเนี่ยที่เป็น step ตรงนี้ อันนี้เอาไว้ดันลูกปืน เพราะงั้นเราก็ต้อง พลิกไปอย่างนี้แล้วก็สวมเข้าไป โอเค ส่วน แหวนเรียบๆที่หนาๆหน่อยตัวนี้ครับแหวนเรียบๆที่หนาๆหน่อยตัวนี้ก็ไว้ข้างนอก นี่ครับแล้วก็ตัวนี้แหวนที่หน้าตาแปลกๆแหวนสปริงนะครับ แหวนสปริงตัวนี้ก็คือมันจะหยึกๆแบบนี้นะครับสำหรับขาจานในแบบ BB30 เนี่ย นะครับ อันนี้ก็คือเอาไว้กันคลาย ก็ใส่ไว้ตรงนี้ ตัวล็อกกันนะครับ ตัวล็อกอันนี้พิเศษหน่อยนะครับ จะมีสองตัว ตัวหนึ่งอันนี้ที่เราใช้ประแจ L เบอร์แปดขัน นะครับ อันนี้มันจะเป็นสำหรับประแจ L เบอร์แปด อีกอันหนึ่งสำหรับประแจ L เบอร์สิบ ตัวฝาปิดตัวนี้นะครับ อันนี้ค่อนข้างจะเย็นหน่อย ผ่านการขันมาหลายรอบนะครับ คือถ้าขันผิดเนี่ยขันไม่ออก เพราะว่าเวลาขันออกเนี่ยมันจะต้อง ขันจับทางกับเกลียวปกตินะครับ ขันออกต้องกลายเป็นขันอย่างนี้ ขันเข้าต้องขันอย่างนี้นะครับ เนี่ยมาดูที่ขาจานนะครับ ที่ขาจานมันก็จะมีเกลียวอยู่นะครับเนี่ยเกลียวสำหรับฝานอก เวลาเราขันเข้าเนี่ย ถ้าเป็นเกลียวปกติเราก็หมุนทางนี้ใช่ไหมแต่ว่าสำหรับขาจานแบบนี้ก็จะต้องหมุน ของ จี ที นะครับ จี ที วี สามสิบ เนี่ยต้องหมุนอย่างนี้ ถึงจะเป็นหมุนเข้า นะครับกลายเป็นว่าต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้ ไปเบอร์สิบขันได้ เข้า เข้าแล้วนะครับ เข้า เพราะงั้นเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจ คิดว่าจะหมุนออกหมุนไปทางนี้ก็ เกลียวจะพังนะครับปากไอหัวหกเหลี่ยมจะพัง อืมเข้าแล้ว นะครับ อ่าได้แล้วครับ ก็ เฮ้ยมีคนมาช่วย <laughs> ไปไหนมามาแกงไปกินนกมาใช่ไหม พวกนี้ชอบไปกินนกมา ขันไปเรื่อยๆครับจนหมดเกลียวละเสร็จเรียบร้อยแน่นแล้ว ก็แค่นี้เองครับขาจาน BB30
พวกแก
สบายมาก
มาหาเลยอ่ะ
ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
พวกแกมาหาเลยอ่ะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย